ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับราย กิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยขอบคุณนะครับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับจะ20 50 100 200ก็เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเป็นกำลังใจกับผม และก็ทีมงาน วันนี้นะครับวงการครูก็กลัวจะน้อยหน้าวงการตำรวจนะครับก็ทำความ ไม่ดี ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีตัวอย่างให้เห็น นั่นคืออธิบดี ซึ่งเรียกรับเงินเพื่อวิ่งเต้นยอกยายตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ก็เรียกรับเงินในเรื่องเกี่ยวกับโครงการ อาหารกลางวันของเด็กๆนะครับมีการล่อซื้อ จ่ายเงินไป 320,000 บาท แล้วก็ตำรวจก็ไปจับ คาห้องทำงานก๊อปปี้เดียวกับอธิบดี ก๊อปปี้เดียวกันเลย เหมือนกันเดะเลย นะครับอันนี้เป็นครูบาอาจารย์นะเป็นบุคลากรคนสำคัญที่จะสั่งสอนเด็กนักเรียน ในโรงเรียนเพราะเป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียนนั้นๆแล้วก็มีนโยบายให้คุณครูทุกคนไปสั่งสอนนักเรียนเพื่อให้เป็นคนดีมีความรู้ แต่ตัวเองเป็นคนเลวระยำต่ำช้าซะเองเนี่ย มันสมควรจะโดนลงโทษ2 เท่านะครับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในสังกัดกทมนะครับ คุณชาติชาติก็น่าจะเซ็นคำสั่งออกมาแล้วนะ จริงๆไม่สมควรที่จะไล่ออกนะครับสมควรที่จะย้ายไปอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ควรจะไปติดคุกนะ ไอ้ผอ.คนนี้มันก็เป็นผอ.โรงเรียน บอกว่าโรงเรียนย่างบางชันหรือโรงเรียนบางชันก็ไม่รู้นะ เป็นผู้ อำนวยการโรงเรียน นะครับก็โดนล่อซื้อ รับเงินคือเป็นโครงการอาหารกลางวันมันเป็นอย่างนี้ มัน เป็นโครงการที่ต้องมีคนมาประมูลไง ประมูล เพื่อที่จะ เอาไป ทำอาหารกลางวันมัน มีอาหารเช้า โครงการอาหารเช้านี่ประมูลเจ้าหนึ่งนะอาหารกลางวันเจ้าหนึ่ง ก็ทั้งหมดคือเด็กในโรงเรียนเนี่ยมันมีตั้ง 3,000 คนเลยนะแต่เหตุผลของไอ้ผอ.นี่มันก็เข้าท่านะคือเด็กมันมี 3,000 คน แต่มันมากินน่ะ ไม่ถึง 3,000 มันกินแค่800 คน มันก็เลยมีส่วนต่างนะที่ไอ้ผู้ประกอบการที่ประมูลได้อะ คือมันประมูล 3,000 คนไงแต่เด็กมากินแค่800อ่ะมันมีส่วนต่าง 2,000 กว่า 2,000 กว่าก็น่าจะแบ่งให้ผอ.นะผอ.ไม่ได้เอาเองนะผอ.ไปทำโรงเรียนไปทำโต๊ะเก้าอี้ไปทำนู่นนี่นั่น นะ ก็คือ ทั้งหมดอ่ะมัน100 วันเนี่ยมันเป็นงบประมาณ1,540,000 บาทเนี่ยผอ.ก็ขอแบ่งมา 60,000 เด้ เพราะว่าได้ไปฟรีๆไงส่วนต่างเนี่ยส่วนต่างวันละ 2,200 อ่ะ ก็มาป่าเขาคำนวณมาแล้วคิดมาแล้วคิดเป็นตัวเลขมาแล้ว ก็ผอ.ต้องได้ 600,000 ตอนนี้ก็ขอ 320,000 ก่อนนะทีนี้ต้องขอ 300,000 นะเว้ยขอ 320,000 คงจะร้อนเงินนะเนาะ ปกติเขาขอ 120,000 แล้วเดี๋ยวมาให้อีก 300,000 ไอ้ผู้ประกอบการทนไม่ไหวอ่ะ ผมว่าเป็นความที่กล้าหาญชาญชัยนะเพราะว่า ในสมัยหน้าก็ไม่รู้จะประมูลได้เปล่าไอ้ผอ.คนต่อไปจะให้ประมูลหรือเปล่ากลัวแต่จริงๆผมว่า ต้องให้ประมูลเลยถ้าเป็นผู้ประกอบการแบบนี้ คือ การที่มันมีส่วนต่างหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นตามกฎกติกาเราก็อาจจะไปขอผู้ประกอบการก็ได้ว่า คุณนะตอนนี้ไอ้โรงเรียนมันมีปัญหาเนี่ยตรงนี้มันพังงบประมาณเรากว่าจะได้มันนานก็ ขอเขาเฉยๆอ่ะ 10,000 20,000 50,000 100,000เนี่ย จะดีกว่าไหมแล้วก็ประกาศเขาว่า คราวนี้เป็นคนบริจาคเป็นคนช่วยไอ้นี่มันขอไปเข้าใต้โต๊ะตัวเองไง ใช่ไหมมันก็เลวระยำมาก ก็ปรากฏว่าปฏิเสธครับผอ.คนนี้ชื่ออะไร เอาชื่อนามสกุลไหม ไม่เอาดีกว่าเพราะมันจะไปเสียชื่อนามสกุลคนอื่นเขาเอาชื่ออย่างเดียวเขาชื่อไพฑูรย์ครับ ไพฑูรย์ก็มาตีมเดียวกันเลยอ่ะไม่ได้ดูข่าวอธิบดีหรือไงก็บอกไม่ได้เรียกรับเงิน แค่เชิญตัวมาคุยว่าตอนนี้อาหารมันอ่ะ คุณภาพไม่ดีแต่ผู้ประกอบการเขาบอกว่าคุณภาพเขาได้เบอร์หนึ่งนะเว้ยเขาได้เกรด A นะเว้ยในการประเมินนะเว้ยบอกไม่ดีได้ยังไงวะ อ่ะส่วนเงินที่บนโต๊ะ 320,000 อ่ะมันไม่รู้ใครมาวางไว้ ไม่ได้เกี่ยวเลยใครมาลืมทิ้งไว้หรือเปล่าวะ อยู่ๆคนมันไปเดินเล่นไง มันจะเอาเงิน 320,000 เนี่ย เอาไปใช้ ไปให้ค่าอะไรก็ไม่รู้เสือกเดินเล่นเดินมาที่โรงเรียนนี่ไงแล้วเดินผ่าน ไปห้องผอ.อ่ะแล้วเข้าไปชะโงกดูผอ.ป่ะ แล้วปรากฏว่าก่อนที่จะโงกดูอาจจะเอาเงินวางไว้บนโต๊ะหรือเปล่าวะแล้วก็ไปชะโงกดูไม่มีก็กลับไปอ่ะกลับไป แล้วก็ ลืมไปเลย นะนี่หลายวันเลยนะไอ้เจ้าของเงินลืมไปเลยนะว่าที่ลืมไว้ 320,000 อะ มันไปลืมในห้องผอ.ไงผอ.บอกคงจะมีคนลืมไว้ แล้วมีครูอย่างนี้แล้วลูกศิษย์แม่งจะเป็นยังไงวะ ฮะมีครูอย่างนี้ลูกศิษย์เป็นยังไงวะอ่ะมันก็อ้างกันไปแล้วกัน อ้างได้ก็อ้างไปก็คือสารภาพดีกว่าว่าร้อนเงิน ต้องเงินเมียใช้เงินเยอะหรือแบบมีกิ๊กมันยังจะเปลี่ยนรถใหม่หรืออะไรไม่รู้ก็เอาแบบเอาเรื่องจริงมาพูดดีกว่า นะ <laughs> แล้วก็ไอ้ อะไรนะ ไอ้ปรากฏการณ์เขาตำรวจเขาจะมีโครงการเขาเรียกอะไรนะ โครงการ เขาจะมีชื่อเวลาเขาจะไปจับใครเนี่ย อันนี้เขาเป็น โครงการ ไข่นกกระทา เวลาเขาจะไปจับใครเนี่ยเขาจะมีรหัสลับของเขา ตำรวจเนี่ย สนธิกำลังปฏิบัติการเปิดปฏิบัติการไข่นกกระทา ก็มีปปช.นะร่วมกับปปท.นะก็ตำรวจนะ บุกไปเนี่ยแหละ ปฏิบัติการไข่นกกระทา คือไข่นกกระทาก็คือว่าปกติ ไอ้เด็กนักเรียนเนี่ยไม่ใช่ไอ้เด็กนักเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยต้องได้กินไข่เป็ดไข่ไก่ แต่ปรากฏว่า ไอ้ผอ.เนี่ยมันไปบีบคั้นผู้ประกอบการให้เป็นไข่นกกระทาแต่บอกว่าปฏิบัติการนี้ผิดครับ ไปแก้เถอะนะมันผิดจะตั้งชื่อก็ตั้งให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยเพราะว่าไข่นกกระทามันก็พอกับไข่เป็ดไข่ไก่แล้วครับ มันน่าจะเป็นปฏิบัติการ ไข่เหี้ยมะไข่เหี้ยก็แพงนะปฏิบัติการไข่จิ้งจกมะ ปฏิบัติการไข่มดอะไรทำนองเนี้ยผมว่ามันจะเข้าท่ากว่า นะครับ แล้วไอ้นี่มันไม่ได้มีเงินที่วางไว้เฉยๆนะครับมันมีคลิปต่อรองคุยกันคิดดูอะไอ้ผู้ประกอบการไปนั่งนะ แล้วมันก็เอาโทรศัพท์วางนะแล้วมันก็เปิดวิดีโออะแต่ไม่ได้เปิดก็อัดเสียงไว้อะแล้วก็พูดต่อรอง ไม่เห็นหน้าผอ.ไม่เห็นอะไรหรอกก็ต่อรองไป นะผมจะบอกให้นะไอ้ผอ.โรงเรียนทั้งหลาย เวลาจะเรียกใครไปคุยนะ ต้องจ้างรปภ.คนหนึ่งอยู่หน้าห้องค้นเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ก่อนห้ามโทรศัพท์เข้า ห้ามเข้าเอากระเป๋าตังไปวางไว้ก่อนหรือจะมีล็อกเกอร์ก็ได้ แบบยิมอะไปลองไว้ก่อนห้ามเข้ามาแต่ตัวเปล่า ถ้าเป็นผู้หญิงต้องใส่แต่ยกทรงกางเกงในหรือเปล่าถ้าเป็นผู้ชาย ใส่กางเกงขาสั้นกางเกงในถอดเสื้อถึงจะคุยกับผอ.ได้จะได้ไม่ต้องมีการ ถ่ายคลิปอะไรทำนองนี้นะครับนี่คือเป็นความเร็วระยำต่ำช้าของข้าราชการไทย บางคนนะครับ โกงอย่างอื่นผมไม่ว่านะ มึงสร้างอาคารมึงจะโกงก็โกงไป มึงสร้างถนนในโรงเรียนมึงจะโกงก็โกงไป แต่มึงโกงอาหารเด็กนักเรียนเนี่ย มันเป็นความคิดความเลวระยำที่ต่ำช้า ของคน คนหนึ่ง จริงๆการไปเอาเงินของเขามาไอ้ผู้ประกอบการน่ะมันไม่ควักเงินส่วนตัวหรอก มันก็ไปลดอาหารด้วย มันไปลดคุณภาพอาหารด้วย แล้วเด็กมันก็โอ้โห มันบาปกรรมเวรกรรมจริงๆนะ เงินน่ะมันแค่300,000 600,000น่ะมันเงินกระจอกมากอ่ะ มึงเอาไปมึงก็ไม่รวยหรอก จะบอกให้ผอ.ไพฑูรย์ นะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ในประเทศไทยขอบคุณครับ ขอบคุณที่ สนับสนุนช่องของผมนะครับแล้วก็ซื้อกระถางให้ผมด้วยนะครับซื้อให้ผมด้วย กระถางแคนตัสนะครับเป็นของชาวบ้านทำที่พายชุมพลครับใบละ190เซตหนึ่งมี3ใบ490 บาท แล้วก็ เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับจะมีหมวกกิจโพสต์ชาแนลสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองใบละ290 บาทจะมีน้ำหอมมนตา เป็นน้ำหอมสายมูเตลู590 บาท แล้วก็จะมีกล้วยตากบางกระทุ่มพิษณุโลกครับ5 ซอง200 บาท สำหรับพระนางพญาสยามนะครับจากราคา499 บาทให้บูชา199 บาท ครูบาบุญล้อมอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี สำหรับท่านที่อยู่ในสายองค์พญานาคก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมนะครับซึ่งท่านเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภตอนนี้เสร็จแล้วเหลือปัจจัยที่จะไปปรับภูมิทัศน์แล้วก็ซื้อของบางส่วนจะเป็นเจ้าภาพจะเตียงจะเป็นเจ้าภาพป้ายหินอ่อนก็ทักกันมานะครับใน Facebook ผมกิตพลเดชวิสัยแล้วก็ดร.กิตพลเดชวิสัยหรือจะทัก ID Line เข้ามาก็ได้ นะครับสุดท้ายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกปกป้องรักษาคุ้มครองเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมช่องนี้และพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องก็โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหน้าจอนี้20 50 100 200โอนเข้ามาได้จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ สุดท้าย ขอทุกท่านมีความสุขมากๆครับชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไป นะ ยังไงก็ตามทำตัวเองให้มีค่า ในความเป็นคน นะครับ ก็ขอบอกคำว่าสวัสดีครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่าง